สวัสดีค่ะ หลังจากที่แมรี่เนี่ยได้แนะนำที่พักหลายที่ในเชียงใหม่กันไปบ้างแล้วนะคะ วันนี้แมรี่จะมาขอแนะนำร้านอาหารเหนือในเชียงใหม่กันบ้างค่ะ สำหรับคนต่างถิ่นเนี่ยเวลาที่มาเชียงใหม่เนี่ยคงอยากจะทานอาหารเหนือแบบต้นตำรับแท้ๆใช่ไหมคะ เหมือนแม่ลี่เลยค่ะ วันนี้แม่ลี่เจอร้านอาหารร้านหนึ่งค่ะ อาหารอร่อยมาก บรรยากาศน่านั่ง นั่นก็คือร้านอาหารคุ้มเวียงยองค่ะ ร้านคุ้มเวียงยองนะคะ อยู่ในโครงการบ้านสวนนันทขว้างค่ะ ริมคลองชลประทาน ข้างในเนี่ยมีบริเวณที่มีบรรยากาศร่มรื่นค่ะ แล้วก็เงียบสงบ ขับจากตัวเมืองเชียงใหม่ลงมาทางอำเภอหางดง เลียบคลองชลประทานลงมาเรื่อยๆ ก็จะเจอค่ะ หาใน Google Map ไม่ยากเลยค่ะ ร้านคุ้มเวียงยองเนี่ย ถ้าดูในรีวิวนะคะ จะเห็นว่าหลายๆคนเนี่ยคอมเมนต์ว่ารสชาติจืดไปสักหน่อยค่ะ แต่แม่ลี่ทานดูแล้วนะคะ รู้สึกว่ารสชาติเป็นธรรมชาติดีค่ะ อร่อยมากค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าวันนี้อาหารเหนือที่แม่ลี่สั่งเนี่ยมีอะไรกันบ้างค่ะ เราจะเริ่มกันจากออเดิร์ฟเมืองนะคะ เป็นน้ำพริกหนุ่มคู่กับน้ำพริกอ่อง พร้อมหมูยอ แหนม ไส้อั่ว แคบหมู และผักสดหลายๆชนิดค่ะ จานถัดไปนะคะ คือผักเชียงดาผัดไข่ค่ะ ตอนนี้แมรี่ชอบมากค่ะ ผักเชียงดาเนี่ยทานแล้วมีกลิ่นเฉพาะตัวค่ะ ผัดกับไข่แบบแห้งๆอร่อยมากเลยค่ะ เมนูถัดไปนะคะ ก็จะมีลาบคั่วค่ะ หมูแหนมผัดไข่ค่ะ แกงฮันเล ไส้อั่วทรงเครื่อง ทุกอย่างเนี่ยเรียกได้ว่ารสชาติอาจจะไม่ได้จัดจ้านมากค่ะ แต่รับรองเลยนะคะว่าอร่อยค่ะ รสชาติแบบคนเมืองเหนือเชียงใหม่แท้ๆเลยเจ้า สำหรับบรรยากาศในร้านนะคะ ให้สไตล์อารมณ์ล้านนาค่ะ ตกแต่งด้วยลวดลายของกระจกสี ด้านในเนี่ยตกแต่งด้วยข้าวของเครื่องใช้พื้นเมืองแบบล้านนา อากาศถ่ายเทสะดวก ร้านสะอาดค่ะ เด็กๆนั่งสบายค่ะ อาหารราคาไม่แพงอยู่ในเกณฑ์พอดี รสชาติอาหารดีค่ะ สำหรับใครที่มาเชียงใหม่แวะมาทานนะคะ รับรองค่ะว่าไม่ผิดหวังค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้แมรี่กับเด็กๆด้วยนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ